สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล หรือแรงแวนเดอร์วาล คือแรงยึดเหนี่ยวในโมเลกุลโคเวเลนต์ให้อยู่ด้วยกัน แรงนี้จะมีค่าน้อยมาก เมื่อเทียบกับแรงในพันธะไอออนิก หรือพันธะโคเวเลนต์ แบ่งได้สองประเภทดังนี้ แรงที่เกิดจากการกระทำระหว่างโมเลกุลแบบมีขั้ว ซึ่งมีไดโพลแบบถาวร เรียกว่าแรงดึงดูดระหว่างขั้ว แรงระหว่างโมเลกุลที่ไม่มีขั้วด้วยกัน เป็นแรงระหว่างขั้วแบบเหนี่ยว เหนี่ยวนำ หรือขั้วแบบชั่วคราว มีชื่อเรียกเฉพาะว่าแรงลอนดอน ประเภทของแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล แบ่งเป็น สาม ประเภทหลัก หนึ่ง แรงลอนดอน สอง แรงไดโพล สาม พันธะไฮโดรเจน แรงลอนดอนมีลักษณะดังนี้ เกิดจากไดโพลชั่วขณะที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอน เป็นแรงที่เกิดกับทุกโมเลกุล โดยเฉพาะโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว ยิ่งมวลโมเลกุลมาก จำนวนอิเล็กตรอนจะมาก แรงจะมากขึ้น ตัวอย่างเช่น ซี เอช สี่ โอ สอง ซี โอ สอง เอ อาร์ จะมีจุดเดือดต่ำมาก เมื่อโมเลกุลใหญ่ขึ้น เช่น แอล สอง จุดเดือดจะสูงขึ้น
หนึ่ง ไนโตรเจน โมเลกุลไนโตรเจนไม่มีขั้วไฟฟ้า แรงยึดเหนี่ยวที่เกิดขึ้นคือแรงลอนดอน เกิดจากการที่อิเล็กตรอนในโมเลกุลเคลื่อนที่ตลอดเวลาทำให้เกิดไดโพลชั่วขณะ แล้วไปชักนำให้โมเลกุลข้างเคียงมีไดโพลตาม โมเลกุลจึงดูดกันชั่วคราว ไนโตรเจนมีแรงยึดเหนี่ยวที่อ่อนมาก จุดเดือดต่ำมาก อยู่เป็นก๊าซที่อุณหภูมิห้อง
แรงไดโพลมีลักษณะดังนี้ เกิดในโมเลกุลที่มีขั้ว ขั้วบวกของโมเลกุลหนึ่งจะดึงดูดกับขั้วลบของอีกโมเลกุลหนึ่ง ความแรงจะขึ้นอยู่กับขนาดของไดโพลโมเมนต์ มีผลต่อสมบัติคือ จุดเดือดสูงกว่าสารไม่มีขั้ว และมีแนวโน้มละลายในตัวทำละลายที่มีขั้วเหมือนกัน
ไฮโดรเจนไอโอดีน โมเลกุลไฮโดรเจนไอโอดีน เป็นโมเลกุลขั้ว H เป็นขั้วบวกเล็กน้อย I เป็นขั้วลบเล็กน้อย แรงขั้วคู่ปลายบวกของโมเลกุลหนึ่งดูดกับปลายลบของอีกโมเลกุลหนึ่ง ไฮโดรเจนไอโอดีนมีแรงยึดเหนี่ยวปานกลาง จุดเดือดสูงกว่าไนโตรเจน แต่ไม่สามารถสร้างพันธะไฮโดรเจนได้
พันธะไฮโดรเจนมีลักษณะดังนี้ เกิดเมื่อไฮโดรเจนจับกับไนโตรเจน ออกซิเจน หรือฟลูออรีน แล้วไปดึงดูดกับไนโตรเจน ออกซิเจน หรือฟลูออรีนของโมเลกุลอื่น ต้องมีคู่อิเล็กตรอนว่างให้เกิดพันธะ มีทิศทางและแรงมากที่สุดในกลุ่มแรงระหว่างโมเลกุล เช่น น้ำ แอมโมเนีย ไฮโดรเจนฟลูออไรด์ ผลต่อสมบัติ น้ำมีจุดเดือดสูงผิดปกติ ร้อย องศา น้ำแข็งลอยน้ำ เพราะโครงสร้างผลึกจากพันธะไฮโดรเจน
เมทิลเอมีน พันธะไฮโดรเจนเกิดจากพันธะไนโตรเจนไฮโดรเจน ไฮโดรเจนมีขั้วบวก จับกับคู่โดดเดี่ยวของไนโตรเจนอีกโมเลกุลหนึ่ง เป็นแรงที่แข็งแรงที่สุด เมทิลเอมีนมีแรงยึดเหนี่ยวแข็งแรงที่สุดในสามตัวอย่าง จุดเดือดสูงกว่าไนโตรเจนและไฮโดรเจนไอโอดีน เพราะมีพันธะไฮโดรเจน
ผลต่อสมบัติของสาร แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมีผลโดยตรงต่อ หนึ่ง จุดเดือด ยิ่งแรงยึดเหนี่ยวมาก จุดเดือดจะสูง สอง จุดหลอมเหลว สารที่มีแรงมากต้องใช้พลังงานมากในการเปลี่ยนสถานะ สาม ความหนืด สารที่มีพันธะไฮโดรเจนจะหนืดมาก เช่น กลีเซอรอล สี่ แรงตึงผิว น้ำมีแรงตึงผิวสูง หยดน้ำกลมเพราะพันธะไฮโดรเจน ตัวอย่างปรากฏการณ์ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง น้ำแข็งลอยน้ำ พันธะไฮโดรเจนสร้างโครงสร้างผลึกที่มีความหนาแน่นต่ำ สอง เหงื่อระเหยลดอุณหภูมิร่างกาย การทำลายแรงยึดเหนี่ยวต้องใช้พลังงานสูง ดูดความร้อน น้ำมันไม่ละลายน้ำ เพราะไม่มีแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลที่เข้ากันได้ หรือไม่มีแรงระหว่างขั้วกับไม่มีขั้ว สรุปแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมี สาม ประเภท หนึ่ง แรงลอนดอน พบในโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว สอง ไดโพล พบในโมเลกุลที่มีขั้ว สาม ไฮโดรเจน ต้องมีไฮโดรเจนกับไนโตรเจน ออกซิเจน ฟลูออรีน และแรงเหล่านี้มีผลต่อจุดเดือด จุดหลอมเหลว ความหนืด การละลายของสาร ความเข้าใจเรื่องนี้ช่วยทำให้เราเข้าใจในสมบัติของสารต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ
พวกเรากลุ่มหญิงล้วนขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ